เฮ็ดอิหยังเป็นบ่นี่เกิดมานี่ ให้เว้ากับคน อั่น ให้ถามว่า อั่น ห้องพักอยู่ไสซื่อซื่อก็ถามบ่เป็น <laughs> งึดหลาย เว้ากับคนก็เว้าบ่เป็น สิไปเว้ากับหยังบุนี่ ผมให้ไป อั่น ถาม <laughs> เจ้าของรีสอร์ทครับว่าหั้น
เพิ่นบ่แม่นเจ้าของรีสอร์ทบ่
เพิ่นบ่แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่หั้น เพิ่นสามารถถามได้ ถามแล้ว เออเออเออ จ้าจ้า เข้าใจเบิด แต่ว่า
ก็นี่ล่ะ
บัดบ่รู้เรื่อง <laughs> เข้าใจแต่บ่รู้เรื่อง
หม้องนี้ล่ะหม้องขายกาแฟก็สิอยู่หม้องนี้ตั่ว
เว้ากับคน
หม้องกาแฟ
บ่เข้าใจเนาะ ผมเห็นว่าวิวมันงามครับอยู่นี่ ผมเลยอยากหาหม้องพักที่นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ โอ้โห น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ ที่มีกังหันลมเยอะที่สุดนะครับ โคราช ภูเก็ต แถวภูเก็ตแถว ก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่เยอะเนาะ แต่ว่าที่ที่นี่เยอะมากครับ เนาะ เยอะแยะมากมาย
ดูกังหันลมค่ะ วิวงามคักค่ะหม้องนี้
โอเคครับ จากที่เดินทางแสวงหาที่พักครับ กว่าจะมาได้ที่พักครับ เจแว่น เออ มาได้ที่
ไฟแม่นแม่น
ค่อนข้างที่จะบรรยากาศโอเคเลยครับ สวยเลย
บ่เดี๋ยวก็เดี๋ยวซื้อนั้นแล้วค่อยสิได้
เบิ่งพี่น้อง กังหันลม
มันมีไฟพร้อมแม่นแม่น
จะเห็นไฟ
ค่ำแล้วแม่นบ่ไฟสิออกบ่ โอ้ไฟมันอยู่อยู่ข้างบน
ไฟมันอยู่โขตูดมันน่ะ
ตูดหม้อ
แดงแมบๆอยู่ แวบแวบเป็นระยะระยะ มันหลายๆคนถามว่ามันมันเยอะไหมนะครับ
หลายอยู่เดะ
มันเต็มไปหมดเลยนะครับ
มันเป็น
เต็มไปหมดเลย ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีครับ
มันออก
มีอ้อมไปหมดเลยครับ ฝั่งโน้นก็มีครับ เห็นไหม มีเต็มไปหมดเลยครับ เต็มไปหมดเลย เยอะแยะครับ น่าจะเป็นพันต้นครับ อำเภอนี้น่าจะทั้งอำเภอครับ มาหยังวะติ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งซื่อนี่แหล้ว
มา
มันนั่นอยู่บ้านแนวถ่ายแนวนั่นก็บ่ค่อยมีแหล้วครับพี่น้อง เพราะว่าไอ้ม้างตอยูคาก็เสร็จไปแล้วครับ เอาไปขายก็ได้หลายเที่ยวแล้วครับ สิเบิดแล้ว เที่ยวสุดท้ายน่าจะไปวันนี้ครับ สารวัตรกับตาเป้ไปเรียบร้อย เหลืออีกตันบุ
บ่หาตันบ่
<laughs> เที่ยวสุดท้ายพอหาตันบุผู้นี้ แต่ว่าก็โอเคนะครับ ได้ถือว่าได้ไม้หลายเติบอยู่ครับ ได้ไม้
ไม่ได้เปิดแอร์ใช่ไหม
โอ้ ทีละเจ็ดตันเนาะครับพี่น้อง เจ็ดตัน หกเที่ยว หกเที่ยว เจ็ดเที่ยว เจ็ดเที่ยวนี่ก็เป็นเงินก็ถือว่าได้ค่าน้ำมันเติบอยู่ครับ แต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินอย่างเดียวครับพี่น้อง แต่ว่าไอ้ตัวว่าเราสิได้มันไปขาย เราก็ต้องไปซื้อน้ำมันมาเฮ็ดนะครับ ไป ค่าใช้จ่ายก็
หลายคือกัน
เบิดหลายคือกันครับ
น้ำมันสองร้อยลิตรได้สองมื้อ
น้ำมันสองร้อยลิตรได้ประมาณ
สองมื้อ
สองเที่ยว ได้อยู่สองเที่ยวครับ ก็ไคกว่าบ่เฮ็ดอยู่ครับ ไคกว่าปล่อยมันถิ้มซื่อซื่อ เราเอาไปขายก็ยังว่าได้ประโยชน์นะครับ ก็เราก็ได้งานเฮ็ด
บ่เฮ็ดซะเลยก็บ่ได้
กินไหมข้าว
กินแล้ว
ไปหาเสี่ยแอลอีกบ่ อืม มันไกล
มันไกลไม่ไป
โทรบอกเลาตั่ว